สวัสดีครับท่านผู้ชับคมท่านผู้ชมครับหวังว่าคงไม่ลืมกันผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวงกำพูยังคงเป็นนักโหราศาสตร์เจ้าของทฤษฎีฮวงจุ้ยเลขที่บ้านผู้เชี่ยวชาญพิธีกรรมบวงสรวงบูชาขนาดใหญ่และที่ปรึกษาธุรกิจสำหรับคลิปนี้ถึงคิวของราศีกรกฎทำนายดวงชะตาระหว่างวันที่1ถึง15 พฤษภาคมพุทธศักราช 2566 ราศีกรกฎกลุ่มดวงดาวประจำราศีเป็นรูปปูครับซึ่งก็ได้แก่ผู้เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมหรือท่านใดเคยดูดวงผูกดวงวางดวงดาวแล้วลัคนาเกิดสถิตราศีกรกฎ ผ่านพ้นไม่ถึงครึ่งปีดาวใหญ่ก็ย้ายราศีกันแล้วถึง3ดวงส่งผลให้การเงินการงานของราศีกรกฎเปลี่ยนแปลงเริ่มกันตั้งแต่เมื่อวันที่1มีนาที่ผ่านมานั้นดาวเสาร์หมายเลข7ดาวเจ้าเรือนปัตตนิโคจรหลบลี้เข้าเรือนมรณะทำให้ราศีกรกฎได้ทำงานใหม่เจอเรื่องที่ยากเจอปัญหาใหญ่หลายอย่างแล้วก็คาดการผิดคิดว่าง่ายกลับยากคิดว่ายากกลับยากยิ่งกว่าที่คิดเพราะอะไรรู้หรือเปล่าครับเพราะว่าพลังความหมายดาวเสาร์ดวงนี้คือเรื่องหนักเรื่องยืดเยื้อเมื่อโคจรเข้าเรือนมรณะคำว่ามรณะไม่ได้หมายถึงความตายอย่างเดียวนะครับแต่ในความหมายนี้หมายถึงทางตันที่ท่านต้องพยายามทะลุทะลวงผ่านไปให้ได้และแถมบางครั้งมองไม่เห็นทางออกกระทั่งเกิดการอ่อนล้าอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยครับเพราะอย่างไรเสียดาวเสาร์สถิตเรือนมรณะตรงนี้ไม่ได้ธรรมดานะครับเป็นดาวมาตรฐานดีมาตรฐานเกษตรด้วยเหตุนี้เรื่องที่ว่าหนักเรื่องที่ติดขัดไม่เห็นทางออกไม่ใช่ไปไม่ได้นะครับถ้าท่านต่อสู้ดิ้นรนทำซ้ำทำบ่อยเหมือนทลายกำแพงออกแรงทุบกระแทกกระทุ้งสักพักนั่นแหละครับเดี๋ยวก็ทลายเห็นแสงสีทองผ่องอำไพสาดส่องสวนเข้ามาเลยละแปลความคือถ้าระหว่างนี้ท่านเจอเรื่องตันไม่ใช่เจอคุณตันนะครับถ้าเจอปัญหาเจอทางตันให้ใช้ความอดทนต่อสู้ทำซ้ำทำต่อแล้วจะพบความสำเร็จอย่างที่หวังตั้งใจแล้วเดือนเดียวกันนั้นวันที่8มีนาคมมฤตยูหมายเลข0โคจรเข้าเรือนราพะนำเรียนเน้นย้ำครับว่าความหมายของลาภะนอกจากโชคลาภแล้วยังหมายถึงโอกาสอีกด้วยมฤตยูสถิตเรือนลาภะทำให้ราศีกรกฎได้รับโอกาสมีโชคมีลาภทั้งเล็กและใหญ่เข้ามาอย่างต่อเนื่องซึ่ง ยังคงเป็นเรื่องของงานทั้งนี้เพราะว่าดาวใหญ่ดวงสุดท้ายที่พึงย้ายหมาดๆนั่นก็คือดาวพฤหัสบดีหมายเลข 5 ดาวดวงนี้โคจรเข้าเรือนกัมมะทำให้ราศีกรกฎการงานรุ่งพุ่งแรงเหนือกว่าใครถ้ารับราชการทำงานประจำตำแหน่งท่านก็จะขยับแบบกระเด้งอาจจะข้ามหัวใครต่อใครหลายคนแล้วเข้าไปนู่นเลยไม่ใช่เข้ารกเข้าพงนะครับแต่ได้ไปนั่งตำแหน่งหัวโต๊ะตำแหน่งสูงสุดที่ใครต่อใครหมายปองต้องการหรือราศีกรกฎสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคะแนนเสียงจะท่วมท้นผู้ใหญ่บ้านใหญ่เขาเลยส่งตำแหน่งสำคัญกระทรวงหลักไปให้ท่านดูแลลงครั้งแรกก็สำเร็จเหนือความคาดหมายกันเลยทีเดียวเลยครับท่านทั้งหมดทั้งปวงนั้นนอกจากดาวใหญ่3ดวงเคลื่อนที่ยกย้ายแล้วครึ่งเดือนนี้ยังมีดาวเล็กๆแต่ทรงพลังอย่างเช่นดาวอาทิตย์หมายเลข1สถิตเจิดจ้าเป็นมหาอุดเรือนการงานแล้วก็ตามด้วยดาวศุกร์หมายเลข6มาตรฐานเกษตรเรือนลาภะทั้งหมดนี้แหละครับคือสิ่งที่ตอกย้ำว่าการงานราศีกรกฎจะเจิดจ้ารุ่งเรืองสูงสุดจะมาทั้งตำแหน่งเกียรติยศชื่อเสียงและเงินทองมาดูเรื่องของครอบครัวความรักครับผู้อยู่กินฉันสามีภรรยาเพราะดาวเสาร์ดาวคู่ครองเคลื่อนเข้ามรณะสองอย่างที่จะเกิดกับท่านและคู่ครองอย่างที่หนึ่งคือความเหินห่างเคยใกล้ชิดเคยคุยกันติดต่อกันไม่เว้นแต่ละวันไม่เว้นแต่ละชั่วโมงคราวนี้ภาระหน้าที่การทำงานโอกาสใหม่ๆทำให้ท่านต้องห่างกันครับกับอันที่สองอันนี้ต้องระวังครับท่านต้องให้ความสำคัญกับสุขภาพของคนรักระวังจะเจ็บป่วยถึงขั้นแอดมิดนอนพักรักษาตัวแล้วสำคัญต่ออีกขั้นหนึ่งท่านจะทิ้งการทิ้งงานไปเฝ้าดูแลก็ไม่ได้ไปแค่เยี่ยมเยียนแป๊บๆคนโสดราศีกรกฎครับก่อนหน้านี้คอยชะเง้อชะแงะยังจะมีใครผ่านเข้ามาหรือเปล่าอยากมีแฟนอยากมีใครสักคนตอนนี้ภาษาโบราณบ้านผมบอกหัวไก่ท้ายเกยคือมากันหลายคนส่งสารส่งสายตาเข้ามาทักทายขอไลน์ขอไอจีแต่ว่าท่านกลับไม่มีอารมณ์ร่วมไม่อยากคบไม่อยากคุยไม่ใช่มีหัวใจไม่ถูกตาต้องใจนะครับทุกคนดูดีไม่ใช่ไม่ดูดีกว่าแต่ว่าจิตใจตอนนี้ของท่านนั้นมุ่งมั่นอยู่กับงานเท่านั้นเลยมองแค่ผ่านๆมาดูเรื่องของสุขภาพอุบัติเหตุครับเจ็บตาแสบตาน้ำตาไหลใช้สายตามากโดยเฉพาะราศีกรกฎที่ทำธุรกิจออนไลน์ต้องไลฟ์สดวันหนึ่ง 3-4 ชั่วโมงจัดไฟให้ดีนะครับอย่าปล่อยให้ไฟเข้าหน้ากับท่านที่ต้องนั่งจ้องจอคอมจอโทรศัพท์จะเกิดอาการเคืองตาเจ็บตากับอีกอันหนึ่งระวังเดินชนประตูหรือถูกใครบางคนเขาเปิดประตูกระแทกหน้าโดยไม่ได้ตั้งใจเป็นไปได้ทั้งที่บ้านที่ทำงานหรือ ระหว่างที่ท่านเดินทางเข้าไปที่แห่งใดๆมาดูเรื่องของโชคลาภและการลงทุนครับเดือนนี้หวยก็ออกวันที่2พฤษภาคมครับท่านซึ่งวันนั้นดาวการเงินคือดาวอาทิตย์สถิตเรือนกัมมะขณะที่ดาวศุกร์ลอยเด่นอยู่ในเรือนลาภะก็พอมีโอกาสอยู่นะครับถ้าท่านอยากจะเสี่ยงโชคลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งรัฐบาลหวยใต้ดินหมายเลขนำโชคคืออายุหัวหน้างานเจ้านายหรือลูกค้ารายใหญ่ของท่านนั่นแหละครับถ้ามีเจ้านายหลายคนผมแนะนำให้เลือกคนที่รูปร่างใหญ่ใบหน้าใหญ่มีคางมีแก้มหุ่นแบบอาเซียเลือกซื้ออายุของคนคนนั้นแหละครับส่วนการลงทุนด้านอื่นๆรอบนี้ผมยังคงแนะนำหุ้นอันดับหนึ่งได้แก่กลุ่มโรงพยาบาลกับความสวยความงามถัดมาอันดับ2คือค่าเงินครับและสุดท้ายที่ยังพอไปได้นั่นคือทองคำอันนี้สำหรับราศีกรกฎนะครับแนวทางวางแผนชีวิตและทำบุญเสริมชะตานั้นภาพรวมราศีกรกฎการงานของท่านจะดีมากแต่ท่านอาจจะประมาทคาดการผิดแล้วก็อ่อนไหวง่ายเพราะดาวเสาร์สถิตเรือนมรณะกับดาวอังคารดวงดาวแห่งความเข้มแข็งกล้าหาญและพลังสถิตเรือนวินาศดังนั้นทำอะไรทุกอย่างให้คิดไว้ก่อนว่าไม่ง่ายแม้ว่าสิ่งนั้นท่านจะเคยทำเคยมีประสบการณ์เชี่ยวชาญมาแล้วต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ครั้งนี้ไม่มีอะไรง่ายไม่ใช่อย่างที่คิดครับอย่าประมาทต้องเตรียมแผน2เตรียมแผนสำรองไว้เนิ่นๆเลยครับอีกทั้งอย่าปล่อยเวลาล่วงเลยไปคิดว่าเรื่องง่ายๆฉันทำเมื่อไหร่ก็ได้ฉันเก่งอยู่แล้วไม่ได้นะครับในรอบนี้อย่ารับปากอะไรใครเพราะเชื่อว่าตัวเองมีฝีมือให้ทำก่อนดูก่อนว่าทำได้ไม่ได้แล้วค่อยพูดค่อยรับปากหรือค่อยคุยโวสุดท้ายนะครับดาวเสาร์เรือนมรณะเนี่ยผีวิญญาณวนเวียนรอบตัวท่าน สังเกตตัวเองครับท่านก้าวพลาดบ่อยตกท่อตกร่องตกบันไดเดินเลยบ้านขับรถเลยบ้านเหมือนคนใจลอยกับฝันแปลกๆฝันประหลาดประหลาดเหตุการณ์เหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับแต่ผีวิญญาณเข้าใกล้ตัวท่านมากหรืออยู่กับตัวท่านตลอดเวลาแล้วตอนนี้ผมไม่ได้พูดให้ท่านกลัวนะครับแต่นำเรียนตามความหมายดวงดาวสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ตั้งใจมาทำร้ายไม่ได้จ้องทำลายแต่เพราะว่างานท่านดีการเงินเยอะขึ้นพวกเขาต้องการผลบุญเรียกว่าแบ่งกันบ้างสิดังนั้นเรียนแนะนำให้ท่านทำบุญบ่อยๆหรือถ้ามีโอกาสกำลังทรัพย์และเวลาเพียงพอทำเยอะทำใหญ่สักครั้งสองครั้งแล้วทุกอย่างจะราบรื่นสุขภาพร่างกายและจิตใจก็จะมั่นคงเข้มแข็งแกร่งกล้ากลับมาเป็นท่านคนเดิมได้ในที่สุดจะซื้อทองทั้งทีขอให้นึกถึงทองโซโฮโก สักเส้นไหมครับท่าน โซโฮโก ท่านผู้ชมครับอยากทำธุรกิจอยากลงทุนแต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีหรือเริ่มต้นเปิดเพจ Facebook TikTok IG เตรียมไลฟ์ขายของแต่ก็ยังไม่มั่นใจว่าจะไปรอดหรือเปล่าเดินมาถูกทางไหมผมขอแนะนำบริการดูดวงวางแผนธุรกิจบริการที่บ่มเพาะจากประสบการณ์ที่ปรึกษาธุรกิจของผมอาจารย์สมเจตแสงคำ ณ เวียงกำพูเดินเข้าเดินออกบริษัทองค์กรเล็กกลางใหญ่มากว่า 20 ปีครับท่าน บริการดูดวงวางแผนธุรกิจ จะทำให้ท่านได้รับคำตอบมองเห็นทางข้างหน้าแบบชัดๆดังต่อไปนี้ 1. ตามพื้นชะตาของท่าน ดวงท่านทำมาหากินทำธุรกิจแนวไหนแล้วรุ่งเรือง ถ้าต้องค้าขายออนไลน์หรือ on ground ติต่างว่าถ้าวางดวงดาวหรือผูกดวงแล้ว พื้นชะตาของท่าน พระเกตหมายเลข 9 มฤตยูหมายเลข 0 ดาวอังคารหมายเลข 3 ตำแหน่งดี ธุรกิจการค้าที่ทำแล้วรวยคือขนส่งโลจิสติก 2. อยู่ทิศไหนภาคอะไรจังหวัดอะไรแล้วรุ่งเรือง ผมเคยพูดถึงบ่อยๆครับ ถ้าท่านเคยโดดหอรับราชการหรือเรียนรอดอเขาจะมีวิชาโดดหอ ระดับความสูงที่ต้องโหนเชือกโดดลงมาเนี่ยคือ 34-35 ฟุต ระดับความสูงนี้ไม่ว่าใครขึ้นไปยืนตรงนั้น ก็จะหวาดเสียวทุกคนเพราะแรงดึงดูดของโลกทำปฏิกิริยากับร่างกายมนุษย์ ถ้าสูงกว่าหรือต่ำกว่าอาการแบบนี้จะลดลงหรือไม่มีเลยเช่นเดียวกันครับสำหรับโหราศาสตร์ฮวงจุ้ยท่านทราบหรือไม่ว่าพื้นราบพื้นดินนั้น มนุษย์แต่ละคนต่างจะมีตำแหน่งแห่งที่ของตัวเอง ถ้าท่านรู้และค้นเจอท่านก็จะได้รับพลังแวดล้อมดีๆ พลังจากพื้นดินจากฟ้าจากลมและแรงดึงดูดทำให้ท่านพบความสุขความสำเร็จร่ำรวย บริการนี้ก็จะให้คำตอบที่ชัดเจนกับท่านครับ แถมยังบอกอีกว่าบ้านเลขที่เท่าไรส่งเสริมกับชะตาสอดคล้องกับธุรกิจของท่าน 3. ปัญหาโลกแตกวันนี้สำหรับเจ้าของธุรกิจคนทำการค้าทุกคนต้องเจอคือเรื่องของคนครับคือเรื่องของคนเรื่องของบริวารตามพื้นชะตาบริวารลักษณะไหนเกิดวันอะไรจะให้คุณราศีอะไรให้โชควิธีเลือกบริวารวิธีเลือกคนช่วยงานถ้าท่านเลือกชะตาเหมือนท่านชะตาแนวเดียวกับท่านดวงท่านตกลูกน้องเป็นไงครับก็ดวงตกด้วยต่างคนต่างตกบริษัทเจ๊งธุรกิจไปไม่รอดแต่ถ้าเลือกบริวารพื้นชะตาส่งเสริมจังหวะดวงดาวเป็นพื้นชะตาที่แตกต่างกันเวลาดวงเราตกดวงบริวารยังทำหน้าที่เกื้อหนุนทำงานผ่อนแรงทำให้ธุรกิจองค์กรก้าวต่อไปได้อันนี้คือทริคเล็กๆครับ 4. สีส่งเสริมชะตาส่งเสริมธุรกิจสีประจำวันเกิดที่เคยคุ้นเคยเกิดวันอาทิตย์ห้ามสีฟ้าเกิดวันจันทร์ห้ามสีแดงเกิดวันอังคารสีม่วงเป็นเดชอันนั้นคือทักษาปกรณ์สีประจำวันเกิดแต่จริงๆแล้วคนเราตัวตนเรามีวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดและเวลาเกิดด้วยความรู้ประสบการณ์การทำงานยาวนานกว่า 20 ปีสีส่งเสริมชะตาที่ผมจะนำเรียนท่านนั้นไม่ได้มาจากสีประจำวันที่พื้นๆแต่เป็นสีที่มาจากตัวตนของท่านนำไปใช้จะส่งผลดีกับชีวิตมากกว่าเช่นเดียวกับสีส่งเสริมธุรกิจครับบริการนี้ก็จะบอกเช่นเดียวกัน และ 5 ข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจจดทะเบียนบริษัทวิธีบริหารจัดการบัญชีกับทิศทางตลาดข้อนี้เป็นแนวทางธุรกิจและการตลาดประกอบโหราศาสตร์ ทั้งหมดนี้ คือสิ่งที่ท่านจะได้รับจากบริการ ดูดวงวางแผนธุรกิจวันนี้พร้อมให้บริการ 2 ช่องทางด้วยกันคือทางโทรศัพท์หรือพบปะพูดคุยส่วนตัวกับผมที่สำนักงาน ระหว่างรับบริการเราจะมีการบันทึกเสียงเสร็จสิ้นการให้บริการท่านก็จะได้รับไฟล์เสียงนั้นเพื่อนำไปรับฟังทบทวน สนใจใช้บริการแอดไลน์เลยครับ ID Line นะครับ @ajansomjate หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 0817008644 0817008644 ขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้ผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงพบเจอแต่สิ่งที่ดีและคนที่ดีร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่ง สวัสดีครับ